สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์ และ FC สาวน้อย <coughs> ทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์ อุบลก็จะมาเล่าผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา คืนนี้ก็ FC และพ่อพ่อแม่แม่ก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจอย่างหนาแน่นครับ สำหรับเมื่อคืนนี้อบอุ่นมากๆ เลยครับ และสำหรับวันนี้ก็จะทำการแสดงอยู่ที่บ้านโศกแจ้ง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา 2 คืนนะครับ สำหรับคืนที่ 2 ก็ขอเรียนเชิญ FC และพ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและทีมงานสาวน้อยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้แสดงอยู่ที่บ้านโศกแจ้ง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับผม